ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ซื้อแบต GoPro นะครับมาใหม่ เนี่ยครับ กล่องข้างนอกหน้าตาแบบนี้ ปัญหาคือว่ามันชาร์จไม่เข้านะครับ แบตใหม่ชาร์จไม่เข้า เดี๋ยวผมจะดึงแบตออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่จอก่อน เนี่ยครับ อยู่ที่ 9% ตอนที่มาแรกๆนะครับ มันอยู่ที่ 13% นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 9% ชาร์จไม่เข้า ดันแบตหมดอีก แบตหายอีกนะครับ เนี่ยครับ หน้าตาของแบตนะครับ ก็มีใครแนะนำผมได้บ้างครับว่าต้องใช้ยี่ห้ออะไรดีนะครับ ถึงจะไม่มีปัญหา ถ้ามาแบบนี้ผมก็คงต้องส่งคืนนะครับ สั่งมาในแอปส้มนะ ฮะ เพิ่งได้รับของวันนี้เลย Make in China นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่แท้นะครับ For Hero 12 11 19 นะครับ ตัวนี้ไม่แพงครับ100 กว่าบาท ผมซื้อมาประมาณ160 บาทนะที่สั่งมา ได้โค้ดส่วนลดด้วยอะไรด้วยนะฮะ ผมลองซื้อมาใช้ดู ประมาณนี้ครับทุกคน ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่ายี่ห้อไหนดีครับ ผมจะได้สั่งมาใช้ ของเก่าเป็นตัวนี้นะครับ นี่เลย พอดีผมซื้อกล้องมือสองมา แล้วก็เขาให้แบตมาก้อนเดียว ผมว่ามันไม่เพียงพอครับ ผมเลยสั่งมาอีกก้อนหนึ่งนะครับ ก้อนนี้ใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ผ่าน